จังหวัดลพบุรีส่วนจ่าสิบเอกพัฒนภพต้น
แม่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 
ทำจมูกหมูดิจมูกเสือ
จันทร์ซึ่งบาดเจ็บจากการ
จมูกเสือทำไง
แม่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 
ชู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  ว้า
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วครับและก็เตรียมที่จะส่งไป
ย ถ่ายไปให้ยายจ๋าดูจิ
เสือทำเสือ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเพื่อทำการรักษา
ไหนทำเสือดิทำเสือให้แม่ดูดิ
ทำเสือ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 
ต่อไป
ทำเสือทำเสือทำเสือ
ในส่วนของนะครับการลำเลียงศพเจ็ดนายทหารจากเหตุแบล็คฮอคตกที่เหลือเจ็ดนายครับล่าสุด
เจ๊เจ๊เจ๊ ชูชูชู ทำจมูกเสือ
ซึ่งถูกมานำมาที่ค่ายรบพิเศษแก่งกระจานแล้วสามรายก็คือร้อยเอกเกียรติสุดใจพันตรีสุพันธ์พลวัน
อ๋ออ่านหนังสือก่อนนะเอา ดูหนังสือด้วยดูหนังสือด้วย
นักบินและจ่าสิบเอกสมคิดวงทางแสงช่างเครื่อง
อ่ากินหนังสือเล
ซึ่งในส่วนนี้ครับก็เตรียมที่จะนำไปยังจังหวัดกาญจนบุรี
ย ไหนไหนไหน
โอ้ยกินไก่แล้วโอ้
โดยอาจที่จะไปบนรถยนต์นะครับแทนเฮลิคอปเตอร์ขณะที่อีกหนึ่งศพที่เหลือก็อยู่ที่เนินแปดหกศูนย์
กินไก่เลยเหรอลูก แตงกวาจ๋า เอ๊ะเอ๊ะ
แม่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 
ซึ่งหากสภาพอากาศเปิดก็จะให้ฮอครับเคลื่อนย้ายจากเนินจากพเนินชุ่มมาที่เนินแปดหกศูนย์
ดุยดุยดุย
บริ
แล้วก็นำมาที่ค่าย
บริ
ฝึกการรบพิเศษแก่งกระจานต่อไป
อืม
ล่าสุดครับในส่วนของพื้นที่ขณะนี้ได้มีการทำฝนเทียมครับเพื่อเป็นการยกระดับเมฆขึ้นขณะนี้ก็ล่าสุดอากาศแม้ว่าจะยังติดอยู่ที่เนินแปดหกศูนย์ครับแต่
ไหนอะไหนอะไรลูก ยิ้มหวา
ก็กำลังรอความหวังว่า
น
แตงกวา
ให้อากาศเปิดมากกว่านี้เพราะว่าตั้งความหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นภายในวันนี้ครับในส่วนของการช่วยเหลือส่วนศพที่เหลือครับคุณจุลวีครับ
วันนี้ไปทำอะไรมา วันนี้ไปทำวัคซีนมา ร้องไห้เอ๊ะเดียวเอง ไหนดูชิดูชิดูชิฉีดวัคซีนตรงไหนดูชิอุ้ยจะคานจะคาน
ผ่อน สี่สิบแปด เดือน รับทันทีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ระวังหัวโป๊กนะคะ
ชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด
โอ้โห กลับตัว เก่งมาก ติดขาอยู่
ทำประกัน
อุ๊ยอุ๊ยพ่อระวังขาลูกนะ
อุบัติเหตุ
ขาพับอยู่อ่ะ
คุ้มเรียน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่ธนาคารกสิกรไทย
เอาคานคานลูก
ลื่น ลื่นลื่น
เอ๊ะ
มันลื่นมันลื่น
มันลื่น มันลื่นอู้ถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้ายาวใหญ่
จะไปให้ถึงฝันชีวิต
อู้เดินเดินเดิน อ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดิน เย้เย้
ให้เต็มที่และจะไม่มีแค่คำว่าฝัน อาหารกลิ่นฉลาดกว่าขยะ ผูกพัน
เดี๋ยวนะ
จริงใจ
อ่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าถ่ายให้แม่กับลูกหน่อย
ฮะ
พ่อจ๋าถ่ายให้แม่กับลูก เย้เย้
ใช่อะไรอ่ะ
เย้ ไหนดูที่ดูที่ไหนดูที่ดูที่ไหนดูเราสามคนสิโอ้โห เดี๋ยวไปให้คุณยายดูด้วย ที่ที่ อ่ากับน้องชี้ชี้ชี้ เอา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  ทำไง แม่อุ้มไหม แม่อุ้มไหมดูดิ เย้เย้ ง่า มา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 อ่ะมาอยู่กับแม่กัน อุ้ยอุ้ยระวังระวังอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะพ่อหมุนกลับไปดิ กุ๊กกุ๊ก อ้าวลูกจะดูทีวีซะแล้ว
วิธีทำ
ไหนอะ
ห้ามใช้มือถือ สี่สิบแปด ชั่วโมงเหรอคะ โอ้โห ไม่ได้หรอก ลำบากตายเลย
ดิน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 
วัยรุ่นอย่างเรามันไม่ได้หรอก
ดิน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  ไหนดิพ่อจ๋าเรียกดิ
แตงกวา
อุ้ย
มือถือใช้ถึงสี่สิบแปด
แตงกวา
ชั่วโมง ต้องติดตามชมค่ะ
เอ้ย
แตงกวาจ้า
หมุนติ้วเลย หมุนติ้วเลย
เฮ้ย
ทำไง
กลับมาติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างนะคะเกิดอุบัติเหตุรถไฟความเร็วสูงชนกันในจีนค่ะ
ชูชู ตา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  ตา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 
แตงกวา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ คนและบาดเจ็บอีกร่วม
อุ้ยใกล้ไปไหม
สองร้อย คนค่ะ
พอ
อุบัติเหตุดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นบน
อันนั้นคุย
จ้าจ้าจ้า
รถไฟ
คุยคุย
จ้าจ้า
ความเร็วสูงจากเมืองหังโจวไปยังเมืองหยวนโจวในเมืองเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนนะคะ
กับกล้องหนูคุยกับกล้อง อ่ะคุยกับกล้อง อ่ะคุยคุยคุยกับกล้อง เอ๊ะตาตา
เมื่อรถไฟความเร็วสูงขบวนแรกเกิดหยุดวิ่งเนื่องจากถูกถูกฟ้าผ่านะคะทำให้รถไฟความเร็ว
ตาตาตา
แตงกวา
สูงขบวนที่แล่นตามมาพุ่งเข้าชน
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ท้ายขบวนแรกอย่างแรงค่ะ
เอ๊
จ๊ะเอ๋
ทำให้ตู้รถไฟสี่ตู้ร่วงตกลง
ะ เอ๊ะ
เอเอ
จากทางรถไฟนะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
เอ๊ะเอ๊ะลูกเอ๊ะ
สามสิบสาม คน
ยิ้มหน่
เอ๊ะ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเกือบ
อย
สองร้อย
เฮ้
อ่
คนค่ะและขณะ
ยื
า
นี้นะคะเจ้าหน้าที่
เอ๊
ยื
กู้ภัยกำลังเร่งช่วยเหลือผู้รอดชีวิตออกจาก
ยืยืยื
ว้านี่ถ่ายนี่
ซากรถไฟ ด้านประธานาธิบดีหูจินเทาและนายเหวินเจียเป่านายกรัฐมนตรีของจีนนะคะได้สั่งการให้
จ้าจ้า โอ้โห
ทางนี้ทางนี้
เจ้าหน้าที่นั้นดำเนิน
ไม่เอา
แตงกวา
การทุกวิถีทางในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและสั่งให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ซึ่งก่อให้เกิดคำถามครั้งใหม่เกี่ยวกับความปลอดภัยของการขยายบริการรถไฟความเร็วสูงของจีนด้วยค่ะ
แล้ว ไม่เอาแล้ ว เอา อ่ะพอแล้ว